มา เฮ้ย ห่อห่อได้ปะ ห่อไปกิน เดี๋ยวตั้งกินมา โอเคโอเค มาแล้วหาเจอแล้ว ขอบคุณทุกคนที่แวะมาครับ เดี๋ยวเขียนชื่อกัน กลัวจะลืม พี่แซ่บก็ทักทายพี่เศรษฐีนะครับ ไม่กล้าโชว์หน้า หนูไม่กล้า หนูไม่กล้า ขึ้นหรอกหนูกลัว มากเลยพี่แซบจ๋า สวัสดีครับป๋าจันขอบคุณมากครับป๋าจันบอกเลิฟห้าเลิฟห้ามาให้กำลังใจนะครับ นะครับจงขอบคุณมากครับป๋าจัน ขอบคุณหลายๆที่แวะมาเยี่ยมชมบรรยากาศ เขียนชื่อกันเขียนชื่อกัน นุ้ยมาเรียน แฟมิลี่ ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชมครับ น้องหมื่น love love เด้อจ้าป่าจันทักทายน้อง น้องตายสวัสดีครับ <laughs> ป่าจันบอก ขอบคุณหลายๆครับ มาเยี่ยมชมกับป่า ป่าจันพาลุยขอบคุณมากครับ พี่แซบขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีป่าจันพี่แซบบอก เห็น ชื่อป้าป๋า ปั๊มมีความรู้สึก ความรวยสถิต ข้างเอว สึกความรวยสกิดข้างเอวเชี่ยวค่ะ ขออนุญาตยี่สิบนาทีทุกคน คืออะไรพาชมบรรยากาศอีกแล้ว เอาขอจับขัง ยายมุ้ยนะครับขอจับขังนะครับ เห็นมาหลายครั้งลืมจับขัง ขออนุญาตจับขังเลยพูดอะไรไม่ทัน อ่ะจับขังแล้วถ้าใครไม่ได้ติดตามยายมุ้ยแฟมิลี่ก็ไปติดตาม นะครับขอจับขังป่าด้วย ป่าจันด้วย ขออนุญาตจับขังนะครับป่าจัน ไหนๆก็มาแล้ว ขอบคุณหลายๆทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชมบรรยากาศ น้องแซบ I love you จ้า <laughs> ขอบคุณมากครับที่แวะมาเยี่ยมชมบรรยากาศตลาดรถ ถ้าใครสนใจรถคันไหนก็ตามได้นะครับตลาดรถมือสองครับทุกคน บรรยากาศบรรยากาศ น่าน ขนาดป๋าใจ ชื่อชื่อกันเลิฟอยู่ พนะ <laughs> อ่านหนังสือก็ไม่ค่อยเก่งนะทุกคน เอิ๊กเอิ๊ก เอิ๊กเอิ๊กอะเหมือนล่อ พาชมบรรยากาศครับทุกคนยามเย็นครับยามเย็น